สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับจากพระธรรมมัทธิวนะครับบทที่9ข้อ1ถึงข้อ13นะครับ
มัทธิว บทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึง 13
พระเยซูเสด็จลงเรือข้ามฟากไปยังเมืองของพระองค์ นี่แน่เขาทั้งหลายหามคนง่อยคนหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมาหาพระองค์ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย จงชื่นใจเถิด บาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น พวกธรรมจารย์บางคนคิดในใจว่า คนนี้หมิ่นประมาทพระเจ้า พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านจึงคิดการชั่วอยู่ในใจ การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับอภัยแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่าจงลุกขึ้นยกที่นอนกลับไปบ้านของท่าน เขาจึงลุกขึ้นไปบ้าน เมื่อฝูงชนเห็นดังนั้น พวกเขาก็เกรงกลัว แล้วพากันสรรเสริญพระเจ้า ผู้ประทานสิทธิอำนาจเช่นนั้นแก่มนุษย์ เมื่อพระเยซูเสด็จเลยตำบลนั้นไป ก็ทอดพระเนตรเห็นคนหนึ่ง ชื่อมัทธิว นั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์ประทับและเสวยอาหารอยู่ในบ้าน มีคนเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคน เข้ามาร่วมรับประทานอาหารกับพระเยซูและกับบรรดาสาวกของพระองค์ เมื่อพวกฟาริสีเห็นแล้ว ก็กล่าวกับพวกสาวกของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของพวกท่านจึงรับประทานอาหารด้วยกันกับพวกคนเก็บภาษีและพวกคนบาป เมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วก็ตรัสว่า คนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ ท่านจงไปเรียนความหมายของคัมภีร์ข้อนี้ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ด้วยว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป
ครับวันนี้ผมอยากจะมีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวที่จั่วหัวข้อวันนี้ว่าพระเยซูผู้อภัยบาปนะครับ หลังจากที่พระเยซูนะครับผีออกจากชายสองคนที่ดินแดนกาดาลาแล้วนะครับพระองค์ก็นั่งเรือนะครับ ข้ามฟากไปยังเมืองของพระองค์ นะครับซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เราพบว่าพระเยซูเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีสิทธิอำนาจในการยกโทษความผิดบาปให้กับมนุษย์ได้ด้วย นะการอภัยโทษเนี่ยเพื่อทำให้เขาก้าวเดินต่อไปได้พ้นมลทินข้อกล่าวหาทุกอย่างนะครับโดยเหตุการณ์แรกที่เราได้เห็นก็คือเหตุการณ์ที่คนง่อยถูกหามบนที่นอนมาหาพระองค์ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของคนที่หามคนง่อยมาจึงตรัสกับคนง่อยว่าลูกเอ๋ยจงชื่นใจเถิด บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว การตรัสเช่นนี้ครับอาจจะเป็นการตอบสนองความเชื่อของพวกเขาที่เชื่อว่าโรคร้ายเนี่ยเกิดขึ้นจากความบาปนะครับที่เขาได้กระทำต่อพระองค์นั้นการยกโทษบาปให้จึงเป็นการตัดต้นตอของความรู้สึกผิดในใจของผู้คนทั้งหมดเลย น่าสนใจนะครับ หรือเป็นความตั้งพระทัยที่จะสำแดงให้คนรับรู้ว่าพระองค์นะทรงเป็นพระเจ้ามีสิทธิอำนาจในการยกโทษบาปได้ อย่างพวกธรรมจารย์บางคนที่ยินคำตรัสถึงการอภัยโทษบาปจึงคิดในใจ ว่าพระองค์เนี่ยพระเยซูเนี่ยกำลังหมิ่นประมาทพระเจ้ากระทำตัวเท่าเทียมกับพระเจ้า เพราะมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นครับที่ยกโทษบาปให้มนุษย์ได้และพระองค์ทราบความคิดนั้นจึงตรัสครับ ทำไมพวกท่านจึงคิดการชั่วนี้อยู่ในใจ การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้วกับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิดแบบไหนมันจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้นี่ชัดเจนนะเยซูพูดชัดเจนเลยพระองค์มีอำนาจที่อภัยบาปได้ แล้วพระองค์ยังสำแดงความเป็นพระเจ้านะครับ องค์สัพพัญญูด้วยแม่อ่านความคิดในใจได้นี่แค่คิดในใจนะยังรู้เลยรู้ทุกอย่างนะและตัดสินได้ว่าพวกเขากำลังคิดชั่วในใจ แม้ว่าเขาพึงคิดได้ว่าเป็นการหมิ่นประมาทซึ่งเป็นความจำกัด แต่ด้วยอคติครับทำให้เขาตัดสินอย่างรวดเร็วโดยไม่พิจารณาถึงสิ่งที่พระองค์กระทำมาตลอดเลยว่าพระองค์ทำอะไรได้บ้าง จนกระทั่งพระองค์ต้องเปิดเผยนะฮะกระบวนการแบบธรรมบัญญัติ พยานสองปากครับเชื่อถือได้โดยการตรัสครั้งที่สองยืนยันความจริงของการตรัสครั้งแรก นะครับคือการตรัสครั้งที่สองว่าคนง่อยเอ๋ยจงลุกขึ้นยกที่นอนกลับไปบ้านของท่าน นั่นแน่นะฮะแล้วเขาก็ลุกขึ้นจริงๆนะกลับบ้านได้จริงๆเลย อันการอัศจรรย์แห่งการรักษาที่ทำให้รักษาโรคที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ยืนยันความจริงของการอภัยบาปได้ นะ เป็นพยานว่าพระองค์คือบุตรมนุษย์ ที่มีสิทธิอำนาจอภัยโทษบาปได้ จนฝูงชนเกรงกลัวพากันสรรเสริญพระเจ้า นี่ให้ข้อคิดกับเรานะพี่น้อง มีสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะในชีวิตของเราอาจจะเป็นมาจากผลของความบาปหรือการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นการอธิษฐานสารภาพ ความผิดบาปที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลย เพราะความบาปเป็นสาเหตุที่พระเจ้าตัดสินลงโทษเรานะครับ นั้นปลด แล้วก็ปล่อยให้ความชั่วร้ายเนี่ยมาทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เมื่อคุณทำบาปนะพระเจ้าก็อนุญาตแหละ ให้ผีมารวิญญาณชั่วเนี่ยจัดการเราได้ครับ นั้นการเชื่อวางใจในพระเยซูผู้ทรงอภัยโทษบาปได้เนี่ย ให้ความมั่นใจกับเราว่าบาปของเรา จะรับการให้อภัยเมื่อเราสารภาพ อย่าให้เรายึดติดอยู่กับความรู้สึกผิดโอ้รู้สึกผิดรู้สึกผิดรู้สึกผิดไปตลอด ทำให้สงสัยถึงฤทธิ์อำนาจนะครับของพระเจ้าที่ช่วยได้ นะเมื่อเราสารภาพแล้วจงเชื่อมั่นว่าพระองค์สัญญาอะไรไว้แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงคือสารภาพเสร็จปุ๊บพระองค์ยกโทษคือยกโทษ ไม่ใช่รู้สึกผิดรู้สึกผิดรู้สึกผิดฉันไม่ดีฉันไม่ดีไม่ดีโอ้โห การที่มองตัวเองว่าไม่ดีเนี่ยกับฤทธิ์อำนาจของพระองค์อะไรมีอำนาจมากกว่ากันพระองค์มีอำนาจมากกว่าทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสเป็นจริงเสมอขอย้ำนะครับ อย่ายึดติดอยู่กับวิธีคิดของตัวเองกับความรู้สึกสงสารตัวเอง กล่าวโทษตัวเองให้เราเชื่อวางใจในพระวจนะของพระเจ้าว่าเป็นจริงแท้แน่นอน มากกว่าจิตใจและความคิดของเราที่ปนเปื้อนไปกับความผิดบาปในโลกนี้ จงยึดมั่นคำสัญญาของพระองค์นะครับว่าเมื่อเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้ ยกโทษให้จริง พระองค์มีอำนาจจริงครับ นี่เหตุการณ์แรกครับ ว่าพระเยซูผู้ทรงอภัยโทษบาป นะครับที่สองครับ ก็คือเหตุการณ์คนเก็บภาษีครับ ที่ได้รับการทรงเรียกให้ติดตามพระองค์ หลังจากเหตุการณ์การทำการอัศจรรย์นี้ครับมัทธิวได้บันทึกเรื่องราวของตัวเองฮะนะครับโดยท่านได้ใช้ชื่อเรียกตัวเองว่ามัทธิวนะฮะแทนที่จะใช้ว่าเลวีอย่างพระกิตติคุณเล่มอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงชีวิตของท่านว่าเป็นของประทาน จากพระเจ้า มัทธิวแปลว่าของประทานจากพระเจ้าเนี่ย นะแทนที่จะใช้ชื่อว่าเลวีซึ่งแปลว่าเชื่อมต่อเลย เขาได้รับชีวิตใหม่ครับ เป็นของประทานจากพระเจ้าเลย นะครับพระเจ้าอภัยโทษความผิดบาปของท่าน ที่แม้แต่คนนะฮะ ต่างคนต่างกล่าวโทษท่านว่าเป็นคนทรยศนะเพื่อนร่วมชาติเราทรยศไอ้นี่เป็นคนทรยศเพื่อนร่วมชาติด้วยกันนะครับไปทำอาชีพเป็นนายด่านภาษีเก็บส่วยส่งรัฐบาลโรมนะจากพี่น้องร่วมชาติด้วยกันเอง นะแต่พระเยซูครับ กลับเรียกท่านให้ติดตามพระองค์ไป นะในท่ามกลางด่านภาษีสถานที่หลายคนมองว่าเป็นที่ที่โกงกินพี่น้องร่วมชาติของตัวเองพูดง่ายคือเป็นที่ที่ทำชั่วนั่นเองนะแต่พระเยซูกลับเรียกเขาในสภาวะแบบนั้นได้ หลังข่าวที่เขาได้ติดตามเป็นสาวก แล้วนะครับเขาก็จัดงานเลี้ยงเลยครับนะโดยเชิญเพื่อนในเครือข่ายของท่านก็ต้องรู้นะฮะไอ้คนที่เป็นเครือข่ายไอ้คนคงเป็นคนเก็บภาษีคนอื่นๆ นะครับหรือคนบาปคนอื่นนะมาร่วมกินอาหารกับพระเยซูนะครับกับบรรดาสาวกนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวยิวไม่เอาไม่ยอมรับ นะอย่างที่บอกนะเป็นคนที่รังเกียจด้วยซ้ำไปเป็นคนเก็บภาษีด้วยกันเป็นคนบาปคนอื่นเราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะแต่พระคัมภีร์บันทึกว่าเป็นคนบาปอาจมีอาชีพหลายอาชีพที่คนยิวไม่พึงใจ ทำให้ฟาริสีเนี่ยกล่าวโทษพระเยซูพวกสาวกเลยครับเอ้ยทำไมมานั่งกินข้าว รับประทานอาหารด้วยกันกับคนเก็บภาษีและคนบาปนะ นะพวกเขามีแนวคิด นะที่ นะครับว่าใครสามัคคีธรรมกับคนบาปเหล่านี้ชีวิตจะเป็นมลทิน อันนี้เป็นหนึ่งในกฎของชาวยิวเลยนะครับใครไปยุ่งเกี่ยวคนแบบนี้นะครับโอ้โหเข้าธรรมศาลาจะไม่ได้ตรานะคนพวกนี้จะมีตรานะครับว่าโอ้รักษาบัญญัติอย่างเข้มงวดนะจะสามารถเข้าวิหารเป็นที่ยกย่องได้พระเยซูไม่แคร์ครับตาเติมไม่สำคัญนะฮะพระองค์สนใจช่วยเหลือคนบาป แต่พระเยซูตรัสอธิบายนะครับเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงสร้างสัมพันธ์กับคนบาปเหล่านี้ พระเยซูพูดน่าสนใจครับพระเยซูบอกว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ ท่านจงไปเรียนความหมายของคัมภีร์ข้อนี้ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตา ไม่ประสงค์เครื่องสักการบูชา หรือว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป น่าสนใจนะฮะ พระองค์ทรงเปิดเผยว่าเราไม่ตัดสินใครว่าเป็นมลทิน แต่บุคคลที่ป่วยด้วยโรคบาปที่ต้องการหมอที่จะมารับการรักษาให้หายทุกคนเป็นคนป่วยที่ต้องการหมอคือพระองค์ แม้แต่พวกฟาริสีเองก็ป่วย เพราะเขาคิดว่าเขาแข็งแรงและชอบธรรม เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถรักษาธรรมบัญญัติอย่างเคร่งครัดได้ ถวายเครื่องบูชาสักบูชาอย่างสม่ำเสมอนมัสการตามประเพณีนะครับแต่ยังไม่สามารถล้างมโนธรรมในใจให้สะอาดได้เลย พวกเขาจึงไม่มาหาพระเยซูที่พร้อมจะอภัยโทษความผิดบาปเปลี่ยนจิตใจหินของเขาให้กลายเป็นใจเนื้อได้ พระเยซูเรียกร้องให้เขาค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของพวกเขาครับแทนที่จะพยายามรักษาธรรมบัญญัติมากมายน่าจะกลับมาทบทวนตัวเองภายในจิตใจว่ามีความรักความเมตตา หรือไม่ใช่การตัดสินคนอื่นว่าไอ้นี่บาปไอ้นั่นบาปไอ้นั่นชั่ว ให้เราเขาพิจารณาถึงความบาปที่ในใจของเขาเป็นเหมือนใจหินนะครับ แล้วมองตัวเองยกย่องตัวเองว่าโอ้นี่เราชอบทำนะ ซึ่งเป็นการบอกว่าคนที่จะบอกว่าเราชอบทำได้มีคนเดียวคือพระเจ้าไม่ใช่ตัวเขา ดังนั้นคนที่ถ่อมใจยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบาปนั่นคือบุคคลที่ได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปของพระองค์ ได้รับการรักษาให้หายจากโรคบาป มีชีวิตใหม่ ไม่เพียงแต่ยกโทษสิ่งเก่านะ ยังสร้างสิ่งใหม่ด้วย ล้างชีวิตเก่าที่ล้มเหลว และสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนใจหิน ให้เป็นใจเนื้อ ไม่ต้องหลายครับวันนี้การให้อภัยคนอื่น เป็นการสร้างที่ยืน ในสังคมให้กับเขามากยิ่งขึ้นนะ มองให้เห็นคุณค่าของชีวิตคนด้วยสายตาแห่งความเมตตา และความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ ที่เขาป่วยฝ่ายวิญญาณที่เขาต้องการการเยียวยารักษาโดยแพทย์ผู้ประเสริฐคือพระเยซูเพียงคนเดียว ดังนั้นให้เราพึ่งพาพระองค์ครับ ในการให้อภัยบาป คนบาปคนอื่นๆด้วยหัวใจครับที่รับการเปลี่ยนแปลงแล้วให้มีความรัก ความเมตตาเพียงพอที่สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้เหมือนอย่างที่พระเยซูทำนะ นำพาคนนั้นที่เป็นทาสของความรู้สึกผิด กล่าวโทษตัวเองหรือคนที่มีความขมขื่นใจกับตัวเอง เพราะเขาไม่ยอมให้อภัยผู้อื่นมาหาพระองค์ครับมาให้เขามารับความรักของพระเยซูเพื่อพระเยซูเยียวยาเขาและก็เสริมกำลังให้เขาสามารถให้อภัยคนอื่นทำให้เขาขมขื่นใจได้ หรือคนที่ตกเป็นทาสของความรู้สึกผิดนั้นสามารถก้าวออกจากความรู้สึกผิดได้โดยรับรู้ถึงฤทธิ์อำนาจ แห่งพระโลหิตของพระองค์ที่สามารถยกโทษความผิดบาปในใจ จนหมดสิ้นได้ โดยความรักของพระองค์ครับเราจึงสามารถอธิษฐาน เผื่อคนที่ทำร้ายเรา นะครับได้ด้วย การที่เราเองเป็นคนชอบธรรม ไม่ได้เป็นสิทธิ ที่จะทำให้เราสามารถตัดสินคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้แล้วดูหมิ่นคนอื่นว่าไม่ชอบธรรม เราดีกว่าเราเหนือกว่า แต่แทนที่เราจะตัดสินคนอื่นครับเราน่าจะเป็นคนที่สำแดงพระคุณความรักที่เราได้รับมาเปล่าๆนะครับแบ่งปันให้เขาหายจากความเจ็บป่วยจากโรคบาป และพาเขามาหาหมอ ที่ประเสริฐ ให้รักษา ไม่ใช่มาหาผู้พิพากษานะส่งให้องค์พระเจ้าข้าตัดสินประหารชีวิตของเขาให้ตาย วันนี้เราเป็นใครครับเป็นอัยการ หรือเป็นหมอนะ เราน่าจะเป็นหมอนะ ช่วยเขาเยียวยา อวยพรเขาที่ฐานเผื่อเขา วันนี้อยากฝากข้อคิด นะครับ วันนี้ครับ เรามีความรู้สึกผิดหรือขมขื่นใจ มีความทุกข์กายทุกข์ใจหรือจิตวิญญาณ ที่มาบดบังสันติสุขแห่งความรักความเมตตาของพระเจ้าหรือไม่ ถ้ามีนะครับผมอยากเชิญชวนให้เราลองทบทวนตัวเองแล้วก็อธิษฐานสารภาพกับพระเจ้า ยกโทษให้ใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บปวดขมขื่นใจ นะครับมีใครบ้างที่เราสามารถให้อภัยได้ลองคิดดูนะครับ หรือเราอยากจะพาใครบางคนที่มีความเจ็บปวดแบบนี้ครับ มาหาพระเยซูบ้าง ลองดูนะครับผมเชื่อว่านี้เองจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเองยิ่งแบ่งปันความรักความเมตตาให้คนอื่น เรายิ่งจะได้รับสิ่งเหล่านี้เติมเต็มหัวใจเราทุกวัน เพราะพระเยซู เป็นพระเจ้าที่พร้อมจะอภัยโทษความผิดบาปของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงเป็น ผู้อภัยโทษความผิดบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์สัญญากับข้าพระองค์หลายว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรม ทรงโปรดยกบาปเราและชำระเราให้พ้นจากการทำทั้งสิ้น ทั้งสิ้นจริงๆพระองค์เจ้าค่ะ ล้างมลทินในหัวใจของข้าพระองค์หลาย ช่วยข้าพระองค์หลายมั่นใจว่าพระองค์เองมีฤทธิ์อำนาจจริงๆที่ยกโทษบาปได้ ล้างมลทินในหัวใจ เปลี่ยนใจหินให้เป็นใจเนื้อได้ ล้างมโนธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ช่วยข้าพระองค์หลายเองมีประสบการณ์นี้และแบ่งปันประสบการณ์นี้กับผู้คนมากมายยกโทษให้กับคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์เช่นกัน ช่วยข้าพระองค์หลายมีกำลังที่สามารถแบ่งปันความรักความเมตตานี้ให้กับผู้คน แม้คนนั้นจะเป็นคนที่ไม่น่ารัก ช่วยข้าพระองค์หลายมีสายตาแบบพระองค์ที่มีสายตาที่เห็นมัทธิวและก็ให้เขาเองได้พบชีวิตใหม่ ชีวิตที่เป็นของประทานจากพระเจ้าเหมือนที่พระองค์ให้กับข้าพระองค์หลายได้รับ จึงโมทนาพระคุณของพระองค์ครับ ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือติดตามนะครับ Facebook นะครับ YouTube นะครับเพื่อเราจะได้พบกับสิ่งดีๆกับรายการดีๆนะครับที่นำเราเฝ้าเดี่ยวใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นนะครับพบกันนะครับสวัสดีครับ